แม่พามาดูรุ่นใหญ่นะคะ ทองกวาวอยากใส่เสื้อเหรอลูก แม่ซักเสื้อตากให้มาจับเล่น อยากใส่เลยลูก แม่ใส่ให้เอาไหม แม่ใส่ชุดสวยให้เอาไหมลูก สงสัยอยากใส่แน่เลย เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะลูกนะ พี่ทิว พี่ทิวไปไหน พอแม่ทักพี่ทิวหยุดชะงักเลยค่ะ ดูนะเขา ส่วนสองสาวนี่ค่ะ ทองสุก ทองสุกหนูหายดีแล้วนะคะ FC ไม่ต้องห่วงนะคะ แผลหนูสนิทติดกันแล้วค่ะ ลูกนะ แผลหนูติดสนิทกันแล้วค่ะ หนูทำหมันเสร็จหนูกินเก่งหนูอ้วนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทองสุกอ้วนขึ้นไวมากเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเป็นเด็กน้อยเอวบางร่างน้อย ตอนนี้ชักเริ่มตันๆแล้วค่ะ ส่วนสาวน้อยของแม่ถุงทอง ช่วงนี้ถุงทองน่าสงสารมากเลยค่ะ ไปตรงไหนก็โดนพี่ๆไล่ เมื่อคืนแม่ก็เลยเอาน้องขังไว้ในกรง เพราะว่าน้องอยู่ข้างนอกก็โดนพี่ๆไล่ เดินไปมุมไหนก็โดนไล่ แม่ก็เลยสงสารน้อง โดยเฉพาะทองสร้อยค่ะ ทองสร้อยจะชอบไล่ถุงทอง แล้วก็มีทองสุกบ้าง ทองกวาวบ้าง แม้กระทั่งทองเอกที่เคย เล่นกันตลอด ก็ยังมีบ้างเลยค่ะ แต่แม่ก็ไม่รู้นะคะ เป็นเพราะว่าน้องยังไม่ทำหมันหรือเปล่า แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตัวอื่นทำหมันกันหมดแล้ว เป็นเพราะน้องยังไม่ทำหมันแล้วน้องอาจจะมีกลิ่นสาวอะไรหรือเปล่า แม่ก็ไม่รู้ FC ท่านไหนพอทราบบอกแม่หน่อยนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรที่ อีก5ทองถึงต้องไล่ถุงทอง เพราะแม่เองก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อน จะเอาเข้าไปไว้ในบ้าน ก็ไม่ได้ ก็เดี๋ยวกำไลทองไล่อีก แต่งตัวค่ะ สาวน้อยของแม่แต่งตัว จ้าลูกว่าไง นี่ก็ขี้อ้อนเนี่ย คนเก่งของแม่ วันนี้อากาศดีนะลูกนะ วันนี้ไม่มีแดดเลย วันนี้นอนเล่นที่สวนหย่อมกันนะลูกนะ เด็กๆค่ะ เสียงอ่อนเสียงหวาน พี่ใหญ่ของเรา ทองสร้อยก็ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เริ่มมีเนื้อมีหนัง เริ่มตันๆกันหมดแล้วค่ะ ทองสร้อยทองกวาว หาอะไรลูก ทองกวาวหาอะไร อ๋อมีแมลงวันค่ะ เขาไล่จับแมลงวัน แม่ก็ว่าเอ๊ะน้องหาอะไร ไม่มีใครสวยเกินหนูแล้วลูก ท่าแต่ละท่าของเขา เอาแต่ใจก็ที่หนึ่งเลย เด็กคนนี้ ถุงทองน้องเป็นแมวตัวแรกของแม่นะคะ ที่แม่ได้เลี้ยงดูแมว เขารู้ว่าแม่รักเขามาก เขาก็จะเอาแต่ใจ แต่แม่ก็รักลูกๆทุกคนนะคะ แม่รักลูกๆทุกคน เพียงแต่ว่า นิสัยถุงทองเขาจะเป็นแมวที่เอาแต่ใจ แล้วก็ขี้โวยวาย แต่ถ้า อีก5ทองครอบครัวนี้เขาก็จะแบบไม่เท่าไหร่ แต่เป็นขี้อ้อนค่ะ แต่ถุงทองเขาจะไม่มีความอ้อนเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มนี้จะอ้อนทุกคนเลย นะลูกนะ พี่น้องหนู5คนอ้อนกันหมดเลย อ้อนเก่ง แม่รักพวกหนูทุกคนนะลูกนะ รักทุกคนเลย และรวมน้องๆอีก7กุมารด้วยลูก แม่กิ่งขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง หันหลังให้ละ นั่งหันหลังแล้วก็เหยียดขาดูท่าเขา ท่าเขา ถ้ารักเด็กๆฝากกดไลค์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ